สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลตั๊กกี้แฟนเพจผ้ายืดชั่งกิโลมากค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมาดูผ้าสวยๆนะคะ เหมาะสำหรับ อ่าทำเป็นเสื้อคอคอกระเช้าทำเป็นเสื้อเชิ้ตทำเป็นชุดกระโปรงทำเป็นชุดนอนได้ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีชิ้นขนาดสามหลาหน้าผ้าหกสิบเหมาะสำหรับทำเสื้อทำชุดทำเป็นกางเกงได้นะคะ นี่จะให้ดูรายแรกเลยสวยมากค่ะ ก็คือจะชิ้นขนาดสามหลานะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากค่ะ อันนี้จะเป็นลายดอกไม้เหมาะสำหรับทำเสื้อคอกระเช้า หรือเอาไปทำเป็นชุดนอนได้นะคะ เนี่ยลายแรก อ่านี่สีม่วงนะคะ จะเป็นส้มส้มม่วง ค่ะ แล้วก็มาเป็นลายลายเปลือกไม้ ค่ะได้เป็นให้ดูลายเปลือกไม้ ลายเปลือกไม้นะคะ นี่ชิ้นใหญ่เหมือนกัน ชิ้นนี้ก็สามหลานะคะ อ่า ตอนนี้มีเป็นสีสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้มีเป็นสีน้ำตาล สวยมาก แต่ละรอบคือผ้าเราจะจับเซตแบบออกมาจากโรงงานเลย อันนี้เปลือกไม้เสร็จแล้วก็จะเป็นผ้า ในลายแบบนี้ อันนี้เอาไปทำเป็นชุดนอนได้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นลายดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เอาไปทำเป็น ชุดนอน เนื้อเขาจะมีความเป็นอ่าเนื้อเย็นๆนะคะ เนื้อเย็นๆเหมาะสำหรับทำกางเกงทำเป็นเสื้อเชิ้ตได้นะคะ นี่สวยมากนี่ อ่าอันนี้สามหลานะคะ หน้าผ้าหกสิบจะเป็นไหมอิตาลี อ่าสำหรับใครชอบแบบลายแบบ อ่าลายแบบชุดแฟชั่นอย่างเงี้ยก็เอาไปทำได้หลายอย่างค่ะ อันนี้จะเป็นเสือนะคะ เสือไหม อันนี้เสือไหมชิ้นขนาดสามเมตรสามหลา เออ แล้วแต่สี่เมตรสิบหลา อย่างนี้ก็มีหมดค่ะ ตามถนัดเลย ตามแบบแบบงานที่ลูกค้าต้องการใช้ขนาดผ้าเท่าไหร่ จะนับเป็นเมตรก็ได้ นับเป็นหลาก็ได้ ตามสะดวกเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็สวยนะคะทุกคน นี่จะเป็นลายแบบ อันนี้น่าจะทำชุดสวยอะ่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นมีความเป็นลายดอกไม้ เนี่ย ลายดอกไม้ใหญ่นะคะ สีสวย สีไม่ฉูดฉาดจนเกินไป ลายดอกไม้ เนื้อจะเย็นมากทุกคน เนื้อจะมีความเย็นนะคะ ผ้าพวกนี้ไม่ต้องรีดเลยค่ะ ซักซักสะบัดตาก ผ้ามันไม่ยับเหมือนผ้าแบมเบิร์ด ผ้าตัวเนี้ย ลายสวยเนี่ย ลายดอกไม้ ลายดอกไม้ ลายดอกไม้ใหญ่ก็จะออกดีนะคะ เพราะว่า มันเหมาะสำหรับทำชุดอะ เหมาะสำหรับทำชุด สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ได้นะคะ เข้ามา สอบถามนี่ อันนี้ลายใหญ่ แล้วก็นี่ดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้ไหมเหมือนกันค่ะ ไหมอิตาลี อันนี้ทำเป็นชุดนอนก็ได้ ทำเป็นชุดเด็กชุดกระโปรงก็ได้ ผ้ามันจะมีความเป็นชิ้นใหญ่ เนื้อเย็นเหมือนกัน นี่ชั่งกิโลเลยนะคะ หนึ่งกิโลหกถึงเจ็ดหลาหน้าผ้าหกสิบนิ้ว กิโลร้อยเจ็ดสิบนะคะ จะอยู่ราคาเดิมนะคะ จะไม่ได้ขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็เป็นลายฮาวายนะคะ ฮาวายก็มี ฮาวายจะให้ดูสีนะคะ ฮาวายมีอยู่สี่สีห้าสี สีฟ้าค่ะ โอ้ย เอาพัง พัง พังครับ โอ้ยเนาะ ฮาวายนะคะ มีฮาวายก็มีสี สีเขียวมะนาว มีเขียวมะนาว ฮาวายมะพร้าวเนี่ยเขาจะเล่นสีแบบนี้สวยมากเนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นชุดนอน ทำเป็นชุดแม่บ้าน ทำเป็นเสื้อคอกระเช้าอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ เนื้อเขาจะเย็นค่ะ เหมาะสำหรับทำแบบ กระโปรงก็ได้ ทำเป็นชุดเซ็ตก็ได้ สวยค่ะ อ่า แล้วก็สีนี้นี่สีเขียวมะนาว สีฟ้าน้ำทะเล มะพร้าวฮาวาย สวยเหมือนกันค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นสามหลานะคะ หน้าผ้าหกสิบนิ้วเลยผ้ารุ่นนี้ โอ้ มีความเป็นชิ้นใหญ่มาก ครับจังเลย อันนี้สีฟ้านะคะ ฟ้าฮาวาย แล้วก็มีสีเขียว มีสีเขียว เขียว เขียวอะไรอ่ะ นี่ค่ะ เขียวประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเหมือนกัน ชิ้นใหญ่เหมือนกัน นี่ เอาไปทำเสื้อได้นะคะ นี่ ทำเสื้อใส่เนื้อมันเย็นมาก อืม นี่ จับได้สามลายแล้วค่ะ มันมีเยอะ แต่ว่าเอาออกไม่หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่ละรอบนี่คือเข้ามาสวยๆทั้งนั้นเลย อืม ลายมะพร้าว ลายฮาวาย ชั่งกิโลเหมือนกันค่ะ หนึ่งกิโลประมาณหกเจ็ดล้านนะคะ หน้าผ้าหกสิบนิ้ว สวยๆ อันนี้ฟ้า ฟ้าไปแล้ว เขียว เขียวมะนาวไปแล้ว ไปดิ อืม แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้เล็กๆค่ะ ดอกไม้เล็กๆ ดอกไม้สองดอกไม้ นี่ดอกไม้เล็ก อืม อันนี้ก็ทำเป็นชุดกระโปรง ทำเป็นชุดกระโปรงผู้หญิงได้ เด็กผู้หญิงน่ารักค่ะ หรือผู้ใหญ่ก็จะไปทำเป็นชุดนอนก็ได้ เนื้อมันจะมีความเย็นๆ ผิวๆเหมือนกัน เป็นไหมอิตาลีเหมือนกันนะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้ หรือจะให้ที่ร้านคะให้ ก็แล้วแต่ได้หมด นี่ อันนั้นฟ้าอ่อน อันนี้ อันนั้นดอกเล็ก อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กมีนี่ค่ะ ก็สีดำก็มีค่ะ ตอนนี้ไปไหนแล้วหมดค่ะ นี่ มีขาวค่ะ ดอกเล็กมีขาว มีฟ้า มีดำ น้ำนี่ อันนี้ดอกกลางๆ ก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ดอกกำลังสวย ทำเป็นชุดนอนสวยเลยแหละ ชุดกระโปรงอะค่ะ ทำเป็นชุดกระโปรงโอเคเลยรุ่นนี้ อืม ประมาณนี้ โอ้ย สวยสวยทั้งนั้นค่ะ ชั่งกิโลนะคะ สำหรับท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฮาวาย ฮาวายก็ราคาเดียวกันนะคะ ชิ้นขนาดสามหลาเหมือนกันค่ะ อ่า นี่ก็ประมาณนี้ ก็มีแต่สวยๆ สำหรับท่านใดสนใจก็ ทักเข้าหน้าเพจ สอบถามขนาดผ้าอะไรได้นะคะ นี่ก็สีฟ้าเหมือนกัน ฮาวายฟ้ารุ่นนี้ก็ออกดี ออกดีมาก นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย สวย ลายมันมีเยอะค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆจับขึ้นให้ดูเนาะ เพราะว่ามันเยอะเกินมันเอาไม่หมด เดี๋ยวคลิปมันยาว ทำเป็นช็อตๆไป น่า นี่สวยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปให้ดูอีก มันจะมีลายเยอะกว่านี้ค่ะ มันจะเป็นเฉดสีใครเฉดสีมัน เฉดสีมันเยอะค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า หรือถ้าเข้าหน้าเพจได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวยมาก ฮาวาย ชั่งกิโล สวัสดีค่ะ